นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าและหลวงพ่อฤาษีลิงดำผู้ให้คาถานี้ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะมานีมามาพุทธสะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ